สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเทรนด์เพื่อสุขภาพกับการลงทุนในปีนี้ จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ สำหรับในช่วงที่ผ่านมานะครับ ผมก็เห็นเพื่อนๆหลายๆท่านก็ต่างหาหุ้นที่อยากจะถือลงทุนยาวนะครับ หลายๆคนก็มุ่งเน้นไปทางหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีเป็นหลัก เพราะคิดว่าช่วงนี้เทรนด์เทคโนโลยีเทรนด์อีคอมเมิร์ซกำลังมาอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็เลยจะมุ่งเน้นไปทางนั้นซะมากกว่า ซึ่งถ้าเราไปดูหุ้นกลุ่ม tech ในต่างประเทศนะครับ เราก็จะพบว่าหุ้นกลุ่ม tech ในต่างประเทศเนี่ยได้รับความนิยมมากๆเลยนะครับ ต่างพากันทำ new high บ้างทำอะไรบ้างนะครับ ซึ่งก็ทำให้ดัชนีหุ้นในต่างประเทศเนี่ยปรับตัวเป็นขาขึ้นซะงั้น แต่ตัดกลับมาที่บ้านเราบ้างนะครับ เราก็จะพบว่าหุ้นกลุ่ม tech ของเรามันมีค่อนข้างน้อย และส่วนใหญ่นะครับ เราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหุ้นกลุ่ม tech ที่เราไปถือหรือว่าที่เราสนใจนั้นทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรบ้าง แล้วผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจของเขา มันคือยี่ห้ออะไรประมาณนี้นะครับ แต่ในขณะเดียวกันนะครับ ผลิตภัณฑ์ของหุ้นกลุ่ม tech ในต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างที่จะ worldwide นะครับ ก็คือมีคนใช้เกือบทั่วโลกเลยนะ อย่าง Facebook นะครับ ก็มีคนใช้ตั้งเกือบทั่วโลกเลย หรือว่าจะเป็น Google นะครับ ก็มีคนใช้เกือบทั่วโลกเหมือนกัน มันก็เลยไม่แปลกนะครับ ว่าทำไมหุ้นกลุ่ม tech ในต่างประเทศถึงได้รับความนิยมมากขนาดนี้นั่นเอง แต่อย่างไรก็ดีนะครับ เทรนด์ในการลงทุนในปีนี้ก็ไม่ได้มีแค่เทรนด์เทคโนโลยีอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเราก็ยังมีเทรนด์ที่ค่อนข้างน่าสนใจอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ก็คือเทรนด์เพื่อสุขภาพนั่นเอง ซึ่งเทรนด์เพื่อสุขภาพนะครับ เข้าใจว่าเริ่มมีคนให้ความสนใจตั้งแต่เมื่อ 3 ปีที่ผ่านมา แต่ว่าอย่างไรก็ดีในช่วง 3 ปีที่ผ่านมานั้น อาจจะยังมีคนที่ให้ความสนใจยังไม่มากนัก นะครับ แต่พอมาในช่วงนี้นะครับ ในช่วงปี 2 ปีนี้เราก็จะพบว่า หลายๆบริษัทนะครับ เริ่มเบนเข็มเข้ามาทำในธุรกิจเพื่อสุขภาพกันมากยิ่งขึ้น การที่บริษัทต่างๆนะครับ หันมาทำธุรกิจเกี่ยวกับสุขภาพกันมากยิ่งขึ้น แน่นอนว่ากลุ่มเพื่อสุขภาพก็มีโอกาสที่จะโตไปได้ต่อนะครับ ประกอบกับกลุ่มผู้สูงอายุในช่วงนี้นะครับ มันก็มีการเพิ่มมากขึ้น แล้วก็กลุ่มผู้ดูแลสุขภาพก็เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ เราก็จะเห็นว่าหลายๆคนนะครับ ณ ตอนนี้ก็จะมีกิจกรรมยามว่างก็คือเป็นการออกกำลังกาย เป็นการไปปั่นจักรยานไปวิ่งรอบสนามอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการดูแลสุขภาพของเรา ดังนั้นมันก็ชี้ให้เราเห็นว่านะครับ กลุ่มคนกลุ่มนี้มันเริ่มเพิ่มมากขึ้น แน่นอนว่าธุรกิจกลุ่มนี้มันก็มีโอกาสที่จะโตไปได้อีกนั่นเอง ผมจะขอยกตัวอย่างบริษัทที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเพื่อสุขภาพเลยนะครับ แต่ว่าเขาก็มีการเพิ่มในส่วนของธุรกิจด้านสุขภาพเข้ามา ก็จะเอามาพูดให้เพื่อนๆฟัง 3 บริษัทละกันนะครับ เพราะว่าผมรู้จักแค่ 3 บริษัทนี้ บริษัทแรกนะครับก็คือเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัดมหาชน หรือว่าหุ้น CPF นะครับที่เขาออกแบรนด์ใหม่อย่าง Smart Meal นะครับที่เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอาหารมังสวิรัติเข้าใจว่าแบรนด์นี้น่าจะเริ่มมาประมาณ 3 ปีแล้วนะครับซึ่งก็ทำมาเพื่อตอบโจทย์คนเมืองที่นิยมอาหารมังสวิรัติแล้วก็เข้าใจว่ามีการทำอาหารเกี่ยวกับผู้สูงอายุขายด้วยนะครับก็จะเป็นการทำขายในร้าน 7-Eleven ร้าน CP Freshmart อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ร้านค้าอื่นๆทั่วไป ต่อมาก็จะเป็นบริษัท Aqua Corporation จำกัดมหาชน หรือว่าหุ้น Aqua ซึ่งธุรกิจหลักของหุ้น Aqua นะครับก็คือสื่อโฆษณาบนป้ายบิลบอร์ดนะครับตามถนนตามตึกต่างๆ คล้ายๆกับหุ้นแพน B หรือว่าหุ้น VGI นั่นเองนะซึ่งตามที่ผมอ่านข่าวเจอนะครับก็พบว่าหุ้น Aqua นั้นได้มีการซื้อที่ดินแถวเชียงใหม่ แล้วก็ทำการปลูกสร้างอาคารนะครับเสร็จสรรพเรียบร้อย เพื่อที่จะให้บริษัท The Cabin เชียงใหม่จำกัดนะครับเช่าสินทรัพย์ทั้งหมดหลังจากที่โครงการเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว เพื่อดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับฟื้นฟูสุขภาพ หรือที่เรียกกันก็คือ Healthcare ซึ่งก็มีอายุสัญญาอยู่ที่ 10 ปีนะครับอย่างไรก็ดีบริษัท Aqua เองนะครับก็มีการกล่าวไว้ว่าการเข้ามาดูในธุรกิจนี้นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นการให้เช่า แต่มันก็เป็นการเข้ามาเรียนรู้ในตัวธุรกิจนี้ ซึ่งในอนาคตเขามีโอกาสที่จะเข้ามาเล่นในตลาดนี้นั่นเอง ตามที่ผมได้เข้าไปดูงบการเงินของหุ้น Aqua นะครับตั้งแต่ปี 2560 มาจนถึงปี 2562 ก็พบว่ากำไรสุทธิของหุ้น Aqua นะครับก็มีการเพิ่มขึ้นมา ต่อมานะครับบริษัทอิชิตันกรุ๊ปจำกัดมหาชน หรือว่าหุ้นอิชิสำหรับหุ้นอิชิตันนะครับก็ถือว่าเป็นหุ้น turnaround อีกตัวหนึ่งที่ผมให้ความสนใจค่อนข้างพอสมควรเหมือนกันนะด้วยความที่ราคาก่อนหน้านั้นนะครับของหุ้นอิชิตันเนี่ยก็ลงไปต่ำสุดอยู่ที่ 3 บาทกว่าๆหลังจากนั้นนะครับใช้เวลาแค่ 2-3 เดือนนี่แหละราคาจาก 3 บาทกว่าๆนะครับก็ขึ้นมายืนเหนือ 10 บาทกว่าๆได้ ซึ่งก็ถือว่าเป็นหุ้นที่เหนือความคาดหมายเหมือนกันนะครับ ตามที่ผมเข้าไปดูนะครับ ก็พบว่าหุ้นอิชิตันเนี่ยก็มีการออกผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ออกมา ซึ่งก็คือน้ำดื่ม pH Plus 8.5 สำหรับน้ำดื่ม pH Plus 8.5 นะครับ ก็เป็นน้ำดื่มเพื่อสุขภาพ ซึ่งก็เข้ากับเทรนด์ในตอนนี้เลยนะครับ ก็คือคนส่วนใหญ่ก็ดูแลสุขภาพกันมากยิ่งขึ้นนะครับ แม้แต่กระทั่งน้ำดื่มนะ ยังต้องเลือกซื้อน้ำดื่มเพื่อสุขภาพมาดื่มเลยนะครับ ถ้าใครหลายๆคนนะครับ เคยเข้าไปในร้านสะดวกซื้อก็อาจจะเจอแบรนด์น้ำดื่มเพื่อสุขภาพหลายแบรนด์มากๆเลย ซึ่งเข้าใจว่าตลาดนี้นะครับ ตอนนี้ตลาดน้ำดื่มเพื่อสุขภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะมีการแข่งขันกันสูงอยู่พอสมควร ซึ่งแต่ก่อนนะครับ ตลาดน้ำดื่มภายในประเทศไทยของเราจะมีแค่2อย่างนะครับ ก็คือน้ำดื่มที่เป็นน้ำดื่มทั่วไป กับน้ำดื่มที่เป็นน้ำดื่มแร่ แต่ในปัจจุบันนะครับมันก็มีอีกประเภทหนึ่งเข้ามานะเข้ามาเป็นประเภทที่ 3 ก็คือน้ำดื่มที่เป็นน้ำดื่มเพื่อสุขภาพ ที่เขาจะเป็นการเอาพวกวิตามินต่างๆนะครับเข้ามาอยู่ในน้ำพวกวิตามิน B10 B20 อะไรก็ว่ากันไปเนาะซึ่งหุ้นอิชิตันเองนะครับก็เข้ามาเล่นในธุรกิจตรงนี้นั่นเองนะก็คือน้ำดื่มเพื่อสุขภาพ ตามที่ผมได้เข้าไปอ่านเจอในบทวิเคราะห์ต่างๆของหุ้นอิชิตันนะครับก็พบว่ารายได้ส่วนหนึ่งที่ทำให้หุ้นอิชิตันนั้นมีกำไรที่โดดเด่นขึ้นมานะครับก็เป็นรายได้ที่มาจากผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ตัวนี้นั่นเองนะครับของเขาก็ถือว่าเป็นการยืนยันเกี่ยวกับการเติบโตของกลุ่มเพื่อสุขภาพจริงๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือตัวอย่างผลิตภัณฑ์และก็บริการด้านสุขภาพของแต่ละบริษัทที่ผมยกมาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ที่เขาเริ่มหันมาสนใจธุรกิจด้านนี้แล้ว ก็อยากจะให้เพื่อนๆนะครับ ลองไปค้นหาดูว่ามีบริษัทไหนบ้างนะครับ ที่เขามีการมาทำธุรกิจเกี่ยวกับด้านสุขภาพกันบ้างแล้ว ซึ่งถ้าใครรู้ว่ามีบริษัทไหนบ้างก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ ก็เพื่อที่จะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้เข้ามาอ่านเข้ามาเจอเนาะบางทีเข้ามาดูคลิปผมแล้ว เลื่อนลงมาดูคอมเมนต์อาจจะเจออะไรดีๆในนั้นนะครับเขาก็จะได้เอาไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะ เพราะว่าอย่างผมเองนะครับ เพื่อนๆถามเข้ามาว่าหุ้นตัวนี้ตัวนั้นมีโอกาสจะไปต่อได้ไหมอะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหุ้นตัวที่เพื่อนๆถามเนี่ยเขาทำธุรกิจอะไร ก็ต้องเอาไปค้นหาก่อนว่าเฮ้ยหุ้นตัวนี้เขาทำธุรกิจอะไรอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่าหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ไทยเนี่ยมันก็มีเยอะจริงๆเนาะ ก็ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่รู้ว่าหุ้นตัวไหนเนี่ยเขามีการมาทำธุรกิจเกี่ยวกับสุขภาพ หรือว่ามีการเบนเข็มมาทำธุรกิจด้านนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือว่ามีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับ ก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้น สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ